마인 온기 받 남바네 향기 향기 있던 그 같은 공간도 나지 우고 있어 i can do it try only my self 해요 말 거예요 h o p ลืมไปแล้วหรอกว่าเขามาพังงานแต่งแกฉันก็แค่ไม่ชอบเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องแล้วอีกอย่างข่าวมันไม่จริงเลาปามตือคุณหมอเปรมบได้แล้ะเพราะคุณดูไม่ได้สำนึกผิดจริงเป็นห่วงแพทหรอไม่ได้ห่วงคะ่ะแต่ว่าแพทไม่ใช่คนทำดีแล้วไม่หวังผลหรอกนะคะ คืนนี้มเมาแล้วก็อย่าไปขึ้นรถใครผิดอีกก็แล้วกันนะคะผู้หญิงวันนี้คุณเลงอยู่เขามีเจ้าของหรอปะคุนก็คนที่ช่วยฉันไว้จริงๆคืนนั้นหรือว่าคุณแค่แอบ,บอ้างกันแน่พอฉันเชื่อว่าคนคนนั้นน่ะเขาเป็นคนดีมากกว่านี้แพทไม่ยอมแพง้ง่ายๆหรอกนะคะคุณ ความจริงคุณหมอแล้วนี่ไงพวกแพทย์คืคนที่ช่วยคุณหมอไว้เองคืนนะ่ะชอบไหมไม่ได้ชอบทำไมคุณหมอจีดยากจังคะให้ยาก็ไม่ต้องมาจีดอยู่ว่าที่ตั้งลำแพงสูงขนาดเนี้ยเพราะกลัวตัวเองจะหวั่นไหวอะไม่ได้กลัวคะ่ะงั้นเนีนน้นีก็มากินข้าวตอนเย็นกับแพทย์ได้เธอมาจูบฉันก่อนอะแต่พี่เปี๊ก็จูบตอบนะะี้ค่ะ สองครั้งแล้วนะพูดเรื่องอะไรของเธอไม่สิสามครั้งรวมครั้งที่พี่เป็มขึ้นรถผิดด้วยกินกินไม่หมดเลยฉันฉันอิ่มแล้วอาการคนว,นวันไหวช,ะชะดัดหญิงนี้ต้อง่อ เสียค่ะน้ำก็ไม่ไหลแพทขอรลบคนสักคืนได้ไหมคะถือว่าพี่เฟรมหึงแต่ถ้าพี่เตรมหึงก็แปลว่าพี่เฟรมชอบฉันไม่ได้ชอบก็แค่เล่นด้วยเฉยๆไม่ได้คิดอะไรต่อไปนี้ไม่ต้องมานอนที่ห้องฉันอีกมมัจา เธอคามายุวุ่นวายกับชีวิตฉันเอง,งมั้งคะพี่เป๊ะกลังจะทใหเป็นบ้าตายอยู่แล้วอะไม่ยอมรับไม่ชอบกันอยกามากเลยเหรอคะ 林。